วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูที่ดินทำเลทองย่านลาดกระบังนะคะ ที่อยู่ห่างจากสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยเพียงแค่ 20 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ บอกเลยว่าใครได้ที่ดินตรงนี้ไปนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน และที่เรายืนกันอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นถนนคอนกรีตที่กว้างถึง 8 เมตรค่ะ เดินทางเข้าออกสะดวกสบายมาก ตรงนี้นะคะเขาวางท่อระบายน้ำน้ำไฟเนี่ยพร้อมเลยค่ะ มีไฟเข้าออกตลอดทางนะคะ ต้องบอกเลยว่าตรงนี้นะคะ ใครได้ไปอย่างที่บอกว่าคุ้มค่าแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูที่ดินกันดีกว่าค่ะไปและที่ทุกคนเห็น location ดีๆแบบนี้นะคะ ที่ดินเนี่ยอยู่ด้านหลังแอมนี่เองค่ะ ที่ดินเนี่ยมีความกว้างถึง 1 ไร่ หน้ากว้าง 62 เมตร ลึกถึง 25 เมตร และส่วนที่เป็น sea view ริมน้ำเนี่ยกว้างถึง 26 เมตรค่ะ ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก เพราะว่าด้านหลังเนี่ยเขาติดทะเลสาบกว่า 120 ไร่ค่ะทุกคน ซื้อมาทำพูลวิลล่านะ หรือว่าจะทำเป็นบ้านพักตากอากาศเนี่ยก็คือลมเย็นมาก เนี่ยดูผมสิ ตอนที่ยืนอยู่เนี่ยคือแบบลมเย็นตลอดเลยค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูวิวทะเลสาบสวยๆ บรรยากาศดีๆกัน ไปกัน ตรงนี้เนี่ยที่ดินเขาถมแล้วนะคะ ทุกคนเป็นไงบรรยากาศดีไหมคะ โอ้โห วิวดีมากนี่ ด้านหลังเป็นทะเลสาบเลย ใกล้กับสยามพรีเมียมเอาท์เลทอยู่ใกล้กับขนส่งพื้นที่ 4 ก็อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลลาดกระบัง 20 นาทีนะถึงสนามบินสุวรรณภูมิเลยค่ะทุกคน และตรงนี้ก็เป็นด้านหลังของที่ดินนะคะ ที่อยู่ติดกับทะเลสาบ 120 ไร่ค่ะทุกคน เป็นที่ดินแปลงสุดท้ายแล้วนะ ใครที่สนใจนะคะ ตรงนี้เป็นทำเลทองที่พลาดไม่ได้ค่ะ อย่าลืมนะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อตามช่องทางที่แอมให้ไว้ได้เลยนะคะ